สวัสดีตอนค่ำๆกับทุกคนพี่แป้งชมมีคำถามให้กับน้องๆนะคะว่าน้องๆเนี่ยปิดเทอมกันหรือยังส่วนใครที่ยังไม่ปิดบอกพี่แป้งชมหน่อยนะคะว่าปิดวันไหนบ้างและคลิปนี้นะพี่แป้งชมจะพาน้องๆไปรับของฟรีนะคะ นั่นก็คือทรงผมผู้หญิงนะคะ ที่เป็นผมยาวรอนแบบนี้เป็นสีม่วงนั่นเอง และเขาแจกเพียงแค่ สองพัน ชิ้นเท่านั้นน้องๆคนไหนที่อยากได้ฟังคลิปพี่แป้งให้จบก่อนนะเข้า map ตามพี่แป้งมาเลยค่ะพี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมนะคะ หรือน้องๆเนี่ยจะดูคลิปให้จบก่อนแล้วค่อยเข้าตามพี่แป้งชมมาก็ได้ค่ะ เพราะว่ามันยังไม่ได้แจกตอนนี้นะเดี๋ยวแป้งชมจะบอกว่ามันแจกตอนกี่โมง และเมื่อน้องเข้า map มาแล้วนะคะให้น้องกดปุ่มสีเขียวคำว่าเคมนะคะ จากนั้นกดปิดตรงนี้ทิ้งไปได้เลยค่ะ แล้วให้น้องนะคะ กดคำว่า play นะเพื่อเข้า map ไปนั่นเองค่ะ หลายๆ คนคงกังวลใช่ไหมคะว่าทำไมช่วงนี้ของฟรีน้อยไม่ต้องห่วงนะคะ เดี๋ยวพี่แป้งชมกลับมาแน่นอน เพราะว่ามันจะมีอีเวนต์เกี่ยวกับ Roblox ที่เป็น The Hunt มาอีกแล้ว ฉะนั้นน้องๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามนะคะ หรือกดกระดิ่งช่องพี่แป้งชมกดด้วยนะคะ เพราะมันจะมาในเดือนนี้นั่นเองค่ะ ใครที่อยากได้ของฟรีแบบง่ายๆนะคะ รอติดตามได้เลย และของฟรีชิ้นนี้นะคะน้องๆเหมือนเดิมเลยค่ะ คือน้องๆเนี่ยจะต้องเข้า map มาในเวลาตีสามนั่นเองนะคะ ซึ่งเขาจะแจกในเวลาตีสามนะคะน้องๆต้องเข้ามาตอนตีสามจากนั้นอ่ะให้น้องๆเนี่ยยืนอยู่ใน map นะคะ เป็นเวลาหนึ่งชั่วโมงนะคะหากน้องๆไม่รู้ว่าตัวเองยืนถึงหนึ่งชั่วโมงหรือยังให้น้องๆคลิกตรงทรงผมสีม่วงนะคะ แล้วมันจะมีหลอดบอกน้องๆอยู่ว่าน้องๆยืนไปเท่าไหร่แล้วนะคะหากน้องๆยืนจนเต็มหลอดปั๊บมันจะมีคำว่าเคลมให้น้องๆก็กดรับของฟรีชิ้นนี้ได้เลยซึ่งแป้งชมแนะนำนะคะ ว่าให้น้องๆมาให้ตรงเวลาหรือเข้า map มาก่อนเวลาด้วยนะคะ สมมติว่าเขาแจกตอนเวลาตีสามน้องๆเข้ามารอใน map ตั้งแต่ตีสองห้าสิบห้าเลยยิ่งดีนะคะ เพราะหากตีสามเมื่อไหร่นะ map อาจจะอัปเดตนะคะ หรือเขาจะนับเวลาตั้งแต่ตีสามเป็นต้นไป ฉะนั้นน้องๆคนไหนที่อยากได้มายืนรอเลยนะคะ ใครที่มีเซิร์ฟวีอยู่แล้วพี่แป้งชมแนะนำให้เข้าไปทำในเซิร์ฟวีนะคะ หากมีคลิปอะไรอัปเดตอีกนะคะ หรือมีของฟรีมาแจกอีก พี่แป้งชมจะรีบมาทำคลิปบอกน้องๆเลยค่ะ